ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Z800 นะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีโอกาสมารีวิวนะครับเจ้า Z800 นะครับ ในส่วนของท่อเดิมที่ผ่านการ modify ใหม่นะครับ ในส่วนนี้นะครับสำหรับ ท่อไอเสียนะครับ ก็เป็นท่อเดิมนะครับที่มีการปรับแต่งในส่วนของไส้ในนะครับ แล้วก็ในส่วนของ cat นะครับที่ผมเอาออกนะครับ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งถอยตัว Z800 มานะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะลงท่อแต่งของค่ายไหนนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ ก็เราใช้ท่อเดิมครับให้เป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่า ท่อเดิมนะครับ ก็จะมีการออกแบบมาค่อนข้างดีแล้วนะครับ จากทางวิศวกรของคาวาซากินะครับ เพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงที่จะ เค้นประสิทธิภาพนะครับของท่อเดิมให้ได้ออกมาสูงสุดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสูตรของผมเองครับ ก็ให้ช่างนะครับที่ร้านทำให้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาชมคร่าวๆก่อนนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของ cat นะครับ ที่มีการ ตัด cat เดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวท่อสแตนเลสเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้นะครับซุ้มเสียงที่ดูหวานขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยในรอบปลายนะครับ เพราะว่า step แรกที่ผมไปทำผมทำในส่วนของปลายท่อก่อนนะครับ ให้โล่ง แต่ปรากฏว่าพอเราเดินรอบ ที่สูงๆครับ มันรู้สึกว่ามันจะมีอาการที่อั้นนะครับ ก็เลยจัด step ที่2นะครับ ก็คือเอา cat ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมา ฟังเสียงนะครับ ในส่วนของรอบเดินเบานะครับ ครับก็ถือว่าไม่ดังมากนะครับสำหรับในส่วนของรอบเดินเบานะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียง การกอคันเร่งนะครับ แล้วก็ฟังเสียงในรอบสูงๆกันบ้างนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ คงเป็นอีกหนึ่งแนวทางการ แต่งนะครับ ในส่วนของระบบไอเสียนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ